โอ้โหคนเต็มเลยนะครับที่วัดอรุณ เยอะจริงครับพี่ๆสวยงามจริงๆ ว้าวเต็มแต่ละลำนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งอยู่ที่ท่าเรือท่าช้างนะครับจะมาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้พี่ๆรับชมนำกันนะครับ ว่าวันนี้จะคึกคักหรือว่าเยอะแยะขนาดไหนนะครับช่วงนี้ก็ อยู่ในช่วง high season นะไปรับชมนำกันนะครับ นักท่องเที่ยวเข้าเมืองไทยในแต่ละวันรู้สึกว่าเยอะจริงๆนะครับเยอะแยะมากมายตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลทยอยกันมาจากพระบรมมหาราชวังนะครับหรือว่าวัดพระแก้ว เพื่อที่จะไปสถานที่ต่างๆต่อนะครับ วันนี้บรรยากาศที่ท่าช้างบอกไว้เลยคนเยอะจริงๆนะครับ ผู้คนทั่วมุมโลกนะครับ มาสถานที่แห่งนี้ กะมาซับ ใส่เงินกันนะครับหรือว่า จับจ่ายกันนะครับเบิ่งฟ้าแต่ร้านแต่ละร้านขายดิบขายดีนะครับพี่ๆเบิ่ง ขายน้ำแทบไม่ทันนะครับบางร้านจะได้ต่อแถว บรรยากาศที่ท่าเรือบอกไว้เลยนะครับ เต็มท่าเรือนะครับที่พักคอย อะไรจะขนาดนี้นะครับ มาที่เดียวนะครับเรือ มารับแทบไม่ทัน โอ้โห เยอะจริงๆ ว้าว บอกกำลังจะคลิปวิดีโอนี้บอกกำลังจะพาพี่ๆนะครับ ไปนั่งเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับหลาย หลายเดือนแล้วนะครับที่บ่าวกิแหล่งบ่ได้พาพี่ๆนะครับนั่งเรือชมวิวบรรยากาศนะครับที่ว่าชาวต่างชาติตกตะลึงในความสวยงามของเมืองไทยนะครับ บางคนนั่งเรือแทบไม่ติดนะครับบ่าวกิแหล่งจะไปซื้อตั๋วตรงนี้นะครับ เป็นเรือนะครับ ไฟฟ้าค่าตั๋ว สามสิบ บาท ว้าว ถือว่าวันนี้นักท่องเที่ยวบนเรือนะครับพี่ๆ เยอะจริงๆนะครับ เยอะแยะมากมาย ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ตกตะลึงนะครับ เมื่อขึ้นมาถึง บนนี้
ท่าเรือต่อไป วัดอรุณ ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดอรุณราชวราราม ได้ที่ท่าเรือ Next pier วัดอรุณ Star W Alight here for the Temple of Dawn. หวังหยอก
บรรยากาศถือว่าสวยงามมากๆ สวยงามจริงๆนะครับ เรือเล็กเรือใหญ่เต็ม ตรงท่าเตียนนะครับ หรือว่าท่าเรือวัดโพก็เยอะมากๆนะครับ
วัดอรุณ วัดอรุณ For passengers alighting here,
นะครับ ผู้โดยสารที่จะลงวัดอรุณ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว Please mind the gap between the boat and the pier.
เยอะจริงนะพี่ๆสวยงามจริงๆ ว้าวเต็มแต่ละลำนะครับ ลำเล็กลำใหญ่เต็มหมดเลย ครับ ทางลงเยอะจริงๆ โอ้โหคนเต็มเลยนะครับที่วัดอรุณ ต่างชาติยอดฮิตมากๆสำหรับการล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงเวลาประมาณนี้นะครับถ้าเป็นช่วง ตอน เย็นยิ่งจะสวยกว่านี้นะครับเวลาเพิ่นเปิดไฟแสงสี วันนี้บ่าวกิแหล่งบริเวณวัดอรุณเด้อนะครับ แหล่งจะไปลงที่ท่าเรือราชนีนะครับ สวยงามจริงๆนะครับแม่น้ำก็ใสแล้วนะครับ เพิ่นเอาผักตบเอาขยะออกหมดแล้วนะครับ ครับคนเต็มเรือแต่ละวัน พี่ๆที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจบ่าวกิแหล่งเด้อนะครับ เรือลำนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับค่าเรือสี่สิบบาทเองนะครับ นานๆทีนะครับบ่าวกิแหล่งจะพาพี่ๆนะครับมา อัปเดต ล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสายน้ำมหัศจรรย์ ทำเอาฝรั่งนั่งเรือแทบไม่ติด ว้าว
ท่าเรือต่อไป ราชินี เอ็น เจ็ด ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดโพธิ์ ปากคลองตลาด ท่าเตียน และรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน สถานีสนามชัย ได้ที่ท่าเรือ Next pier ราชินี เอ็น seven
There's like different stops, isn't it, for this boat?
Alight here for
สวยมาก
or Temple of Reclining Buddha.
ๆนั่งกันไม่ติดของจริงนะครับ
Zatan, something like that.
ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชินี ราชินี For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
สำหรับผู้ที่อยากที่จะไปต่อรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับก็ลงท่าเรือนี้ได้นะครับเพื่อที่จะไป สถานีสนามชัยนะครับ เอ็ม อาร์ ที สนามชัย แน่นหนาจริงๆนะครับขนาดช่วงนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับบ่าวกิแหล่งก็พาพี่ๆมาอัปเดตนักท่องเที่ยวหรือว่าชมวิวให้ ได้รับชมส่ำนี้ก็เห็นได้นะครับฝรั่งต่างชาติชื่นชอบมากๆนะครับนั่งกันแทบไม่ติดบนหัวเรือ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้สนับสนุนบ่าวกิแหล่ง โพสต์ใต้ออกไปท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ